สวัสดีครับผมจากเกษตรฮอร์โมนครับพี่น้องครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะมาเบิ่งมันเกษตรศาสตร์ ว่ามันจะถือกันกับปุ๋ยสูตรของผมบ่ นะครับผมปุ๋ยสูตรของผมก็ถ้าพี่น้องติดตามก็จะได้รู้เนาะได้รู้ว่าเป็นสูตรอย่างสูตรประหยัดลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ฉีดได้ทั้งใบนะครับเนี่ยอันนี้ฉีดไปสามครั้ง แล้วคลิปของผมเนี่ยที่สั่งต้นสั่งใบให้ได้แบบนี้ก่อน ส่วนมากเลยหนึ่งถึงสามเดือนให้ได้แบบนี้ นี่ผมสิไปเฮ็ดแปลงไม้เนี่ยให้ได้แบบนี้เนาะอันนี้เป็นมันเกษตรศาสตร์เนี่ยเบื้องก้านพี่น้อง คือก้านใบเนี่ยเขาสั่งให้ได้แบบนี้เราล้ำต้นเบื้องอวบใหญ่ อวบใหญ่เลยนะครับ เนี่ยพี่น้องมาเบื้องตรงนี้ไง ที่รู้เลยว่ามันอ่อนอยู่นี่มันหาเดือน มันอ่อนๆเนี่ยพี่น้องนะครับเดี๋ยวเรามาเบื้องหัวกันมันหาเดือนกับปุ๋ยสูตร นี่ ว่ามันยีตอบโจทย์กันบ่นะครับผมตัวนี้เป็นดินทรายผมนะครับ เป็นปุ๋ยสูตร ปุ๋ยหมักนะครับผมปุ๋ยหมักที่เราเฮ็ดเองเนาะ เราเฮ็ดเอง แล้วก็เป็นปุ๋ยเกล็ดบวกผสมกันนะครับ อืมหมดหมดแดงไฟที่ไปได้เบิ้งมันของ หมดแดงไฟแตกก็ โหมันเกษตรศาสตร์ หัวก็ใส่ได้อยู่พี่น้องโอ้ดกพร้อมพี่น้องเบิ้ง ครับ อือหือ หัวก็ถือว่าโอเคอยู่ เบิ้งว่ามันยีดกบ่ ผมอยากเบิ้งรอบๆไปซื้อนี่แหละเดี๋ยวขนาด มดแดงไฟก็แตกโอ้ดกอยู่พี่น้อง อันนี้ก็โอ้พอเพีย เพีย เปิด หัวแม่ ปาดใหญ่พร้อมเด้เนี่ยพี่น้อง เบิ้งหัว เดี๋ยวผมจะไปเบิ้งฟังฟังฝุ่นเด้อ กดเบิ้งแต่หัวซื่อว่ามันดกบ่เนาะความใหญ่นี่บ่บ่ต้องไปหวังหลายดอกเพราะว่ามันเพิ่งน้อยๆอยู่ เดี๋ยวเฮาบำรุงเราค่อยยังว่ากัน เป็นใบหลายพดเนาะ ปึ๊บ เนี่ยเบิ้งพี่น้องเบิ้งมันหนา ต่อเฟียงเนี่ยครับ เสียบยูคาถึงต่อเฟียงนี่เนี่ยมันก็เลย เป็น จังซี่เนาะเป็นไปบ่ค่อยงามบันไดหัวมันนะ บ่เป็นบีเพราะว่าเขาหลีกหนีต่อเฟียง เปิดหัวแม่หลายแท้ ดกเด้นี่เบิ้ง เพีย อันนี้ก็หัวใหญ่พร้อม พี่เมย์ข้างล่างอีกเพียอีกอะ
เอาทางนี้ออกด้วย
หืม
นั่นแหละ
โอ้หลายหลายเพีย พี่น้องเบิ้ง โอ้โห หลายเด้นี่พี่น้อง อ๋อครับหลายหลายครับโอ้สอนเลย เพียอีกอะพี่น้อง เนี่ย เราหัวบ่เป็นหัวน้อยนะครับ หัวใหญ่นะครับนี่ อือหือ
ป๊าดเนาะ
สอนเลยพี่น้องเบิ้ง เพีย ทั้งนี้เต็มเลย แบบเป็นพืชจังซี่เลย บ่มีว่างเลยครับ อาจจะเบิ้งบ่งามเพราะว่าเขาบ่มีน้ำล้างให้เบิ้ง เบิ้งเนี่ยเนี่ย
เห็นบ่เห็นบ่
โอเคเนี่ยเห็นโอ้เพีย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 พี่น้อง อ๋อเพียข้างล่างเฮ้ยพูดอะ มีแต่หัวใหญ่ๆเสมอกันดีพร้อม เบิ้งพี่น้องเบิ้ง อือหือ สุดยอดเลยครับ โอ้โหมันห้าเดือนพี่น้อง เนี่ย ห้าเดือนเขาสั่งได้แบบนี้ ถ้าเขาไปเฮ็ดในไร่เขาก็หน้าฝนฤดูฝนแบบนี้เขาแห้งใหญ่กว่านี้อีก แห้งปลูกได้ห้าเดือนเนี่ยยังขายได้เลย เนี่ยห้าเดือนถ้าให้เขาเฮ็ดได้ให้เสมอกันเบิดเนี่ย ขายได้แล้วครับเนี่ยห้าเดือน เอาพี่น้องพามาเบิ่งเกษตรศาสตร์สำหรับปุ๋ยสูตรนี้ เพราะว่าผมเชียดมัน ผมเชียดคลิปไปมีมันก้านแดงแล้วก็มันเกษตรศาสตร์ นะผมแล้วก็จะมีมันแปดเก้าพร้อมอยู่ในแปลงเดียวกันมันมีหลายสายพันธุ์เนาะเบิ่งว่ามันถือกับดินทรายบ่แล้วก็เบิ่งว่ามันถือกับปุ๋ยสูตรนี้บ่นะครับผมโอเคว่าได้นะครับผมถือว่าได้ เดี๋ยวมีแปลงไหมเดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยสูตรนี้ไปลงฝากพี่น้องติดตามว่าผมใส่สูตรตัวใดเนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะครับ สำหรับคลิปต่อไปพุ่นละแต่ว่าคลิปนี้มาเบิ่งเกษตรศาสตร์นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเพื่อครับไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอย่างก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม ส่วนคลิปนี้จากกูเกษตรของวันก็สวัสดีครับผม สุดยอดเลยพี่น้องเบิ้ง อืมสุดยอด